นี่แน่ นี่ นี่แน่ ฮะ เฮ้ย อ๋อ โอ้ย ช่วยด้วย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 อ่ะมันทรมานอ้าว อีโอ้ย ไปเลย เฮ้ยไม่ต้องพูด ฉันจัดการเอง ฉันรู้ว่าหน้าที่ฉันคืออะไร ช่วยฉันหน่อยไม่ลูกเองโอ้ย นิสัยไม่ดีว่ะ เอา ระวังด้วยนะ โอ้โห อี แกบุกมาอย่างที่นี่เลยเหรอ เออโอ้ ใครวะฮะ น้ำมันอะไรนะเออ เอาเอา เอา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  ฮะ ว้าว มาแล้ว เป็นไงบ้าง <laughs> นายเหลือ นายเหลือครึ่งท่อนไม่ใช่เหรอไม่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 ฉันต่อเติมขึ้นมาแล้ว เยี่ยมไปเลยอืม โอ้ยฉันยังไม่ตาย ฮะ อ้าว โอ้ย ฮะ ในเวลาทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมากับนางาซากิแล้วไปไป ไป ว้าว ช่วยด้วย เฮ้ย เออ นี่แน่นี่แน่ ใครวะมานี่สิซีแมน <laughs> ฉันจะสู้กับกายทีหลัง อืม ลูกพี่ผมว่านะไอ้พวกนี้มาจากอัลฟาฮิลกันหมดเลยอ่ะ อืมน่าจะละมั้งฮะ โอ้สวยแล้วงั้นผมรับเอง ลูกพี่สู้ๆตายแล้วมั้งน่ะ เมื่อกี้ใครพูดอะนะ อ๋อไม่ถึงเจ้าพวกนั้นอ่ะ เฮ้ยพวกเราไม่ได้พูดพวกเราไม่ได้พูดพวกเราไม่ได้พูด อืม เยี่ยมไปเลยพี่ใหญ่เยี่ยม เฮ้ยลูกพี่ ดูนั่นดิมันไปนู่นเลยนะอ๋อจริงด้วย รีบล่ามาเลย ฮัลโหลอะไรอ่ะ <laughs> แกโดนไปสามมันแน่ อ๋อ ฮะ ไปเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันคงมาตามแผนเลยละนะ ด็อกเตอร์มันมาตามแผนเลยล่ะ มาแล้วเว้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮะ มันก็อะไรขึ้นเนี่ยลูก นี่ใครเป็นลุงแกฉันว่าด็อกเตอร์ นี่แน่ อ้า เออได้แก ฮึบเดี๋ยวนะ อ้า ดูเราไปสิอ่ะ เออดูพี่ นี่ นี่แน่ แกบังอาจ มา ใช้ปรสิตควบคุม น้องฉัน ตายซะล้างแค้นให้ไททันทีวีแมน รอบนี้ฉันใช้ยาเป็นไฟนรกเลย ฮะ อะไรเนี่ย เอา นี่มัน